ง หรือว่าเป็นคนเราจะเรียกว่าแม่น้ำของนะจ๊ะนะคะสะพานนี้นะคะจากนะเจ้าเมืองโพนทอง ก้าวไปสู่เมืองปากเซ นะคะหรือว่านครปากเซที่เป็นเมืองเอกของจำปาสักนั่นเองคำว่าเมืองก็คืออำเภอนะคะ คำว่าแขวงเนาะเจ้าเนาะนั้นก็คือจังหวัดนะคะถ้าเปรียบเทียบภาษาไทยภาษาลาวแต่ตอนนี้นะคะสะพานสะพานนี้ได้รับการช่วยเหลือของญี่ปุ่นนะจ๊ะ ที่มีความยาวประมาณ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ เมตรนะคะข้ามลำแม่น้ำโขงช่วงนี้นะคะแม่น้ำโขง ระดับสูงขึ้นเพราะว่า ฝนทางเหนือเนาะจ้ะ นะคะฝนทางเหนือเนาะเจ้าเนาะ
ขึ้นสูงเนาะเออน้ำแห้ง
เดี๋ยวข้างหน้าเนาะจ๊ะจะเป็นตัวเมืองปากเซหรือว่านครปากเซนั่นเองเนาะจ๊ะขวามือเห็นโรงแรมใหญ่ๆเนาะเจ้า อันนั้นจะเป็นโรงแรมจำปาสักแกรนด์ เดี๋ยวตัวโรงอ่านะเจ้าซ้ายมือตรงนี้นะคะหลังสีเหลืองโล่งๆนะจ๊ะอันนี้จะเป็น บ้านเจ้าของ พี ดี ซี ดาวเรืองหรือ